วันนี้ฉันก็มารับรางวัลเหมือนกันจ้ะให้ทายว่าเราได้รางวัลอะไร เป็นกี่เป็นสีป่ะ
คุณแจ๊สกี้
คุณแจสกี้ Lady
แจ็ค
ไม่เคยมีอะไรราบรื่นเลยกับชีวิตฉัน
ทำงานเสร็จกินให้พอกลับไปนอน นี่ไงอีทูนี่คืออีทู Lady Jackie ค่ะ
ใครนะรู้จักปะ
สวัสดีค่ะทุกคน Lady Jackie ค่ะ วันนี้นะคะเรามากันแบบสวยๆเพราะเราจะไม่เปิดกันแบบหน้าสดอีกต่อไป
ใน Lady Jackie มันจะเริ่มด้วยการนะสดตลอดไปไม่ได้ดูมันต้องเริ่มด้วยการแบบ
ผมสแลกเปียกเริ่มด้วยการแบบ
เออ
smoky eye เริ่มด้วยการแหวกอกไปถึงลิ้นปี่คุณกอบชอบมากการแหวกอกไปถึงลิ้นปี่
เปิดหัวใจ
ไปดูใช่เราไปดูเทป 13 ปีรางวัลแรกได้วันนี้ฉันก็มารับรางวัลเหมือนกันจ้ะซึ่งวันนี้นะคะงานที่เราเนี่ยจะไปรับกันนั่นก็คือ Star Media International Award 2022 นั่นแหละค่ะซึ่งวันนี้เราจะไปรับทั้งหมด 2 รางวัลด้วยกันนะคะรางวัลแรกก็เป็นรางวัลแบบว่า YouTube Lady Jackie ได้รับรางวัล นี่คือรางวัลแรกของ Lady Jackie แล้วให้ทายว่าเราได้รางวัลอะไร Top Creative ซึ่งเป็นเรื่องที่เราทะเลาะกันในทีมทุกอาทิตย์
รอลุ้นนะ
แต่ว่าเราได้รับรางวัลมันชุ่มใจนะมันคุ้มค่ากับการเถียงกันในกลุ่มแล้วก็อีกหนึ่งรางวัลฉันได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดนิยมแห่งปีจากเรื่องนางฟ้าอสูรซึ่งคุณลูกกอล์ฟนะคะบอกเราว่าเราเนี่ยจะต้องออกบ้านตั้งแต่ 9:30 นนะคะนี่ก็
ซึ่งตอนนี้
นี่ 10 โมงแล้ว
ก็ยังอยู่ที่เดิมยังอยู่กับวอลเปเปอร์สีม่วงเหมือนเดิม
ไฮเดรนเยียเหมือนเดิม
ให้ดึงเงียนะคะ
ใครอยากรู้ว่าอยู่ตรงนี้ต้องติดตามที่ไหน
ใครอยากรู้ว่าห้องนี้เนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมจะต้องย้ายแม่จ๋าบ้านเก่าโดนไล่ออกหรอเป็นหนี้หรอหรือยังไง
ต้องดูใน Lady Jackie นะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยสำหรับ EP การ renovate คอนโดของเราที่ยิ่งใหญ่เหมือน renovate คฤหาสน์นะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันขอแต่งตัวก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันจะไปไม่ทันงานแล้วนะคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวส่งต่อไปให้ทีมงานดูแลในส่วนของกล้องนี้ด้วยนะคะส่วนดิฉันขอทำการ
ปล้ำกับอีตุ้มหูอันนี้ก่อนโอเคได้ละบายค่ะ
ต้มหู
เปลี่ยนตุ้มหูคุณที่3 แสน กระดิ่งดุงดิ่งริงรอง
มีความคิดไง อ่ะไปไปไปค่ะจะไม่ทันละค่ะ
ไปค่ะเขาประกาศชื่อคนก่อนหน้าเราล่ะ
<laughs>
สถานีต่อไปขอเชิญพบกับ Lady Jackie ค่ะ
ใครนะรู้จักปะ แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
ก็คือเดี๋ยวเราถึงงานแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแล้วก็ไปรับรางวัลอะไรให้เสร็จสรรพแล้วเดี๋ยวพวกเราก็ตามกันเข้ามาเนาะแล้วเดี๋ยวเราดูกันว่าฉันต้องทำอะไรบ้างฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ
ดูว่าแม่จะมีตำนานอีกไหม
พอแล้วตำนานสมรรถภาพกูพอแล้วสมรรถภาพของแจ็คกี้นะคะ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่
รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า Lady เธอกลัวคนไม่เห็นฉันใช่ไหม
2022 สาขาศิลปะบันเทิงครับ
งานนี้ดีมากเลยอ่ะรับไม่ต้องพูดด้วย ซ้อมสิถ่ายยัง
พี่แจ็คกี้ขึ้น
คุณฝ้ายเวฬุรีก็เป็นอีกในบทนางร้ายในเรือน
พี่แจ็คกี้ขึ้น
ดีมาก
รุ่งงิ้วนะคะ
ดี
ด้วย character ที่
นี่
ช่อง 3 HD นะครับผมสาขานักแสดงหญิงยอดนิยมแห่งปีครับคุณแจ็คกี้ชาเคอลีน
คนนี้มาพร้อมกับฉายาแม่น้องบองนะคะ
ถูกต้องครับผม เป็นบุคคลที่ทำให้น้องบองของเรากระจายไปทั่วประเทศเลยทีเดียว
เป็นเก็บเป็นสี่
ทั้งละครทั้งผังนะคะในแต่ละช่อง
แม่ปุ๋ย เป็นเก็บเป็นสี่ป่ะ ตอนนี้เราอยู่กับแอนชีลี
แป๊บหนึ่งนะฮะ
ได้เลยค่ะเพราะว่า
ค่ะซึ่งอยู่บนเวทีเขาถ่ายรูปกันก็คือเชิดเวอร์เราอ่ะก็คือให้แบบแนะนำตัวนิดนึงได้ปะ
โอเคครับถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะบริเวณหน้า
ไทยแลนด์หนึ่งที
backdrop เราดีกว่านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ ศิลปินนะครับทุกท่านนะครับไปรอที่บริเวณหน้า backdrop ด้วยเช่นกันนะครับเชิญพี่ๆสื่อมวลชนสามารถถ่ายภาพแล้วก็สัมภาษณ์ได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับผม
แจ็คกี้ แจ็คลีน
ค่ะ
ขอบคุณ
ไทย
ครับ
นะคะเวทีค่ะสาขาด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็น Star Artist and Teen Award ค่ะหรือจะ
แลนด์ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าได้เนาะ ได้ให้ทำอย่างนี้ Lady Jackie หนึ่งที
โอเค
Lady Jackie น่ารักเนาะ
เป็น The Best Global Business Award นะคะและ
เอาจริงๆตลอดเวลา 1 ปี 2 ปีที่ฉันทำเนี่ยฉันน่ารักเท่าแอนชิลีหรือเปล่า
ล่าสุดที่เรา รับมอบไปนะคะก็เป็น Star Media International Award นั่นเอง
น่ารักเท่าใช่ ไหมโอเคขอบคุณ นะ
โอเคครับผมโอเคครับผม
ค่ะ
พี่ๆสื่อมวลชนบนเวที
สวย
ก็ต้องบอกนะคะสำหรับคุณแจสกี้นะคะ มีชีวิตอยู่มาแล้ว 28 ปีนะคะ
คุณแจ๊สกี้
คุณแจสกี้
แจสกี้นะคะ
แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า ครั้งที่แล้วชุดขาด ครั้งนี้รองเท้าจะขาดไหม
ไม่เคยมีอะไรราบรื่นเลยกับชีวิตฉัน
ใช่ ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอด
ฟัง ค่ะ
Lady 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 Jackie ค่ะ น้องบองร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ น้องบองร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
Lady
ตอนนี้คือเสร็จงานแล้วดังนั้นนะคะตามวิถีก็คือเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันต่อเพราะว่าฉันต้องเลี้ยงทีมงานด้วยของกิน
ซึ่งหลังๆเนี้ยของกินก็จะต้องดีนิดนึงก็คือฉันไปร้านนี้เป็นประจำ
นะคะดังนั้นเดี๋ยวเราจะตัดกันไปที่อาหารการกินทำงานเสร็จกินให้พอแล้วกลับไปนอน ปริ้งไวอย่างโกหกค่ะฉันก็มาอยู่หน้าไฮดี้เหล่าแล้วนะคะเหมือนไฮดี้เหล่าเขาจะจ้างแต่ไม่ใช่ค่ะเพราะดิฉันจ้างไฮดี้เหล่าอีกทีหนึ่งเพราะเราเป็นคนจ่ายตังค์
เรามากินเราจ่ายตังค์เราหิวนั่นก็คือเราจ้างไหดีเหลาอีกทีนึง
ตอนแรกก็ว่าจะมาสวยๆ คือมันหิวมาก มันทนไม่ไหว ก็คือจะต้องใส่ชุดนี้เลย แล้วปกติเวลาไปงานก็คือจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ก็คือว่าชุดไหนไปงานชุดนั้นกินเลย ก็คือต้องเป็นแบบนี้ แต่ว่าขออภัยทุกท่านจริงๆ รองเท้าเนี่ยจำเป็นต้องเปลี่ยนจริงๆ เพราะว่ารองเท้าขาดการงานน้องได้แบบสู่ขิดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะรอคิวแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินกันที่ไหดีเหลา แล้วก็รอไปดูเทปของพี่หวานเจี๊ยบด้วย เพราะว่าวันนี้พี่หวานเจี๊ยบได้นิมิต EP ใหม่ของตัวเองขึ้นมาภายใน 5 นาทีว่าเดี๋ยวจะมาถ่ายไหดีเหลากัน นางสงสัยว่าทำไมฉันถึงชอบกินที่นี่ แต่ปกติไม่ได้กินสาขานี้นะ
แต่วันนี้มันว่างที่นี่จริงๆ ด้วยการถ่ายทำด้วยหลายๆอย่างก็เลยต้องมาที่
ฉะนั้นเวิร์แต่ปกติกินพระราม9นะคะ บอกสาขาไว้ก่อนเลยพระราม9โอเค เดี๋ยวเราไปกินข้างในกันจ้า รู้จักกันแล้วนะ ผูกใหม่จ้ารอบนี้ด้วยความที่จะต้องถ่ายคุณสับปากหวานเจี๊ยบต่อนะคะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องขอหนังยางจากไห่ดี้เหลามา เพื่อที่จะเอาหนังยางมามัดรองเท้าให้เดินได้อย่างสะดวกสบายค่ะเอาละค่ะตามนั้นค่ะเดี๋ยวจะไปถ่ายสับปากหวานเจี๊ยบก่อนนะคะ Lady Jackie ค่ะ น้องบองร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ น้องบองร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ เรื่องเล่าวันนี้ก็คือว่าด้วยความที่เนี่ยไปถ่ายละครอยู่บ้านหลังนึงถ่ายไปได้สักเดือนนึงแล้วเราก็หยุดถ่ายไปประมาณอาทิตย์นึงแล้วก็กลับไปถ่ายอีก พอเจ้าของบ้านอ่ะเขากลับมาใช่ปะ
อืม
เขาเห็นเราเดินเข้าบ้านมาแล้วก็แต่งหน้าแล้วก็เตรียมถ่ายแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมีหมาตัวใหม่
อืม
เอ๊ะบอกอุ้ยเหรอคะพันธุ์อะไรอ่ะบอกบีโก้บอกว้าวน่ารักบีโก้ชื่ออะไรอะคะนางบอกแจ็คกี้
แล้วทำหน้าไงใส่เจ้าของอะ
ฮะ
คือน้องวินเขาบอกเคสประทับใจเขาให้เป็นอิโมจิถ้าเป็นเราคือประทับใจเราให้ตังค์ค่ะ
อันนี้ที่บอกว่าเซอร์ไพรส์เหรอ
มีเป็นแบบคลิปเซอร์ไพรส์จากทางทีม
อุ้ยเริ่มต้นมาอยากกดแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะน้องแจ็คกี้
สวัสดีครับแจ็คกี้
พี่ไอกับพี่โต้นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยมากๆเลยกับรางวัลของน้องแจ็คกี้นะคะ
เก่งมากเลยครับแจ็คกี้ก็ดีใจด้วยจริงๆที่แจ็คกี้สามารถ เป็นก้าวแรกแห่งความสำเร็จของแจ็คกี้แล้วกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็พี่ไอเชื่อว่าหลังจากนี้แจ็คกี้จะมีแต่ปัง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 ขึ้นไป
โตพูดเยอะฉันดีใจจังเลยอ่ะ
ขอให้น้องเป็นน้องที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะซีค่ะ เป็นผู้ดูแลรับงานแล้วก็หางานให้ ICECREAM นะคะ แล้วก็น้องแจ็คกี้ก็เป็นช่องหนึ่งที่ซีดูแลอยู่นะคะ
ค่ะ
ความท้าทายของการดูแลช่องนี้เหรอคะก็คือน้องแจ็คกี้เป็นคนมี energy ตลอดเวลานะคะ เราจะต้องตามนางให้ทันค่ะ แต่จริงๆแล้วน้องแจ็คกี้เป็นคนทำงานด้วยง่ายมากลูกค้าก็รักนางมากๆเลยค่ะ
มีคนบอกพี่ซีทำแบบนี้
ในโอกาสนี้ที่ได้รางวัลนะคะพี่ซีก็ขออวยพรให้น้องแจ็คกี้มีความสุขมากๆแล้วก็ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะจ๊ะ
พี่ฟาน
ฮัลโหลพิมฝันนะคะ เป็น co-produce ช่อง Lady Jackie ค่ะ
เกลียด
ก็ความท้าทายในการทำงานกับพี่แจ็คกี้นะคะ ก็คือจะต้องเป็นคนมีจริตจักร้านนะคะ จะต้องถามมาตอบไปถามไปไปตอบมามาแบบไวๆเลยนะคะขออวยพรนะคะ ขอให้พี่แจ็คกี้นะคะ ได้รางวัลแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดีใจกับทุกรางวัลที่พี่แจ็คกี้ได้นะคะ ขอให้ช่องของเราเนี่ยถึงล้าน sub ล้านวิว ปังๆ ตลอดปีตลอดไปค่ะ bye.
มินนะคะเป็นครีเอทีฟค่ะ IG ขึ้นปิ้วความท้าทายในการทำงานกับพี่แจ็คกี้นะคะก็คือพี่แจ็คกี้เป็นคนที่มีความเป็นกระเทยในตัวเองสูงมากซึ่งคอนเทนต์อ่ะ
เหมือนฉันดู บล็อก ของทีมงานฉัน
จะต้องมีความเป็นกระเทยแล้วก็ดูสนุกแล้วก็ดูวุ่นวายไปในตัวอันนี้คือพี่แจ็คกี้จะชอบมากค่ะแล้วก็อวยพรขอให้ช่อง
โอ้โหพูดมาเป็นในตัวด้วย
Lady Jackie ล้าน sub ไวๆแล้วก็กวาดรางวัลเยอะๆอีกนะคะ
น่ารัก
เกรซค่ะ co-produce รายการ Lady Jackie ค่ะก็
เธออยู่กับ
ความยากที่สุดของการทำช่องก็คือเราเริ่มหนึ่งมาด้วยกันตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ Element ทีมงานช่วยกันประกอบขึ้นมา
คุณซีวันนั้น เธอเป็นคนมุมกล้องฉัน
รวมถึงเราไปหาทำคอนเทนต์ต่างๆ ก็มีความสนุกมากนั่งรถไปด้วยกันเฮฮากันเมามอยกันเนี่ยค่ะวันนี้พี่สาวได้รางวัลก็รู้สึกแบบดีใจกับพี่สาวมากๆที่วันนี้ฝันเป็นจริง แล้วก็แบบขอให้แบบเป็นดาวจุดจรัสบนฟากฟ้าต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมทีมงานแล้วก็เกรซนะ
ฮัลโหลยงเองพี่แจ็คกี้ดีใจด้วยนะคะที่ได้รางวัลแล้วก็ขอให้ได้รางวัลไปอีกเยอะๆๆเลย
อุ้ยยายยง ยายยงมา
ขอให้มีคอนเทนต์ดีๆปังๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ขอให้มีซิงเกิลที่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อุ้ยยงขอให้มีซิงเกิลนะ
แล้วก็ไปเจอกันนะคิดถึงมากๆค่ะ
สวัสดีครับพี่แจ็คกี้ก็ดีใจด้วยนะครับกับรางวัลแรกเนาะใช่ไหมก็อยู่กันมาตั้งแต่นับหนึ่งก็การก็
ภาพสวยนะจ๊ะ สวยกว่าถ่ายกูอีกจ้า แถว
เป็นกำลังใจให้พี่แจ็คกี้นะสู้ต่อนะไม่ว่ามันจะวิวน้อยวิวมากวิวเยอะวิวอะไรก็ ตั้งใจทำกันต่อแบบนี้ตลอดไปนะครับ ก็เห็นความตั้งใจของพี่แจ็คกี้มาตั้งแต่แรกนะก็ เดี๋ยวเรากลับมาลุยกันต่อล่ารางวัลกันต่อเจอกัน
โอ้
สวัสดีครับผมไผ่เป็นวิดีโอนะครับผมก็ความท้าทายที่ทำงานในช่อง Lady Jackie คือ ผมไม่ค่อยพูดแล้วก็ไม่ได้มีความเป็นกระเทยขนาดนั้น แต่ว่าช่องแจ็คกี้เนี่ยสนุกมากตลก แล้วก็ทุกครั้งที่ไปถ่ายก็จะมีแต่เสียงหัวเราะเลยครับ ก็ขออวยพรให้
แต่นี่ พี่ไผ่ก็พูดเยอะขึ้นเยอะแล้วนะ
ช่องเติบโตไปได้ไกลกว่านี้นะครับ ยอดวิวสูงๆไปเลยครับผมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อทุ้มเป็น editor ทีม ICT กับช่อง Lady Jackie
โอ้ยนี่ไงอีทุ นี่คือ อีทุ
ช่องนี้ก็มีความยากในการตัดนิดหน่อยเพราะต้องตามพี่แจ็คกี้ให้ทันครับว่าเขาเล่นมุกทุกนาทีเลยทีเดียว
โอ้ยอยู่กันมาปีกว่าไม่เคยรู้ว่าทุมหน้าตาเป็นยังไง
ขอแสดงความยินดีกับพี่แจ็คกี้กับรางวัลที่ได้นะฮะ ส่วนตัวผมก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปสร้างผลงานดีๆมาให้เรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ
โอ้ย ทุกคนทุกเหมือนเป็นการแบบว่าบอกว่าดูว่ากูต้องกัดตัดอะไรให้มึงบ้าง แล้วแบบดู ซูมนี่ดูความถี่ที่ทุมต้องทำ My God ขอบคุณนะคะน่ารักมากเลยนี่คือถือว่าครบทีมเรา
ใช่
เอาจริงบางคนฉันก็ไม่เคยเจออย่างอีทุมเงี้ยฉันก็พูดถึงมันตลอดแต่ฉันก็ไม่เคยเจอหน้ามันหรอกแต่แบบอ๋อโอเครู้ว่านางเป็นผู้ชายซึ่งเกินความคาดหมายในตอนแรกคิดว่าจะต้องเป็นกระเทยไหมเนาะต้องเป็น LGBTQ+ ไหมคนที่จะมาแบบตัดของฉันอะไรอย่างเงี้ย
ชายแท้มีเมีย
ฉันได้ชายแท้มีเมียมาซึ่งก็แบบว่าดีงามมาก
แต่ที่พี่ตะกี้แบบมีอะไรโป๊เปื้อนบอกไม่เป็นไรฉันเห็นทุกเห็นคนเดียว
ใช่ทุกเป็นคนเดียวเอาจริงๆก็เป็นคนน่าสงสาร
Oh my god Oh my god
Oh my น้องวีนที่ให้จ้ะ
ลายเซ็นด้วยลายเซ็นด้วยลายเซ็น
ปวดหูไหม
น้องวินอ่านออกเสียงให้พวกพี่ฟังหน่อยค่ะ
แด่น้องวิน
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ดูแลพวกพี่อย่างดี จากพี่แจ็คกี้
แม่น้องบองค่ะ
อยากให้ย้ายไปพระราม 9
เริ่มต้นนะคะก็ต้องพูดถึงพี่ไอกับพี่โต้คือจริงๆพี่ไอกับพี่โต้เนี่ยทำช่องให้แจ็คกี้ตั้งแต่ตอนที่มีคนตาม 15,000 คน
แล้วก็มานั่งแบบพูดคุยกันว่าคือตอนนั้นเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต่อไปคือแบบจะมีคนมาดูช่องเราไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
พี่ไอก็คือแบบใจดีมากมาทำช่องให้กับแจ็คกี้นะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ เสร็จปุ๊บต่อกันที่พี่ซีถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าพี่ซีก็ยังคงขยันขายงานให้แจ็คกี้อยู่สม่ำเสมอก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็มียายเกดเนี่ยก็คือว่าอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่โอ้ยตอน 15,000 เราร่วมมาด้วยกัน 15,000 เราทำด้วยกันยายเกดก็คือประสบความสำเร็จแบบว่าโอ้โห นางดูทั้งหมดนะจากช่องสองช่องเนอะเริ่มต้นกันมาตอนนี้นางดูทั้งหมด 700,000 ช่องจ้ะ
ยายเกดแทบจะอยากระเบิดตัวเองแต่ตอนนี้คือไม่เป็นไรแล้วเพราะว่านางมีผู้ช่วยมากมายหลายคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยยายเกดก็คือเก่งขึ้นมากแล้ว
แล้วก็มียายพิมพ์ฝันยายพิมพ์ฝันก็เข้ามาสร้างความแบบว่าความสะดวกสบายให้ยายเกดมากขึ้นนะคะแล้วก็ดูแลช่องฉันเป็นหลักเอาจริงๆนะฉันรู้สึกโชคดีอย่างนึงที่ว่า
เด็กๆรอบข้างฉันอะคือนางเป็นคนแบบจิตใจดีอะ mindset ดีคือพลังงานบวกน้องฮัลโหลไอศครีม
คือมีอะไรก็ยังพูดคุยกันตลอดแล้วก็ตามงานฉันชอบมากพี่สกี้นี่ส่งให้หรือยังคะอะไรอย่างเงี้ย
นึกออกปะเพราะด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้ทำยูทูบอย่างเดียวเราทำหลายอย่างมากบางทีเราก็อาจลืมส่งไอ้นั่นเราลืมส่งไอ้นี่หรือเราอาจจะไม่ได้มาโฟกัส
มียายมินที่เป็นครีเอทีฟยายมินก็คือเอาจริงๆเหมือนเป็น co-producer ด้วยเพราะว่าถึงแม้ว่าจะไม่ครีเอทีฟก็คือมาทุกเทปแล้วก็อยู่แบบหน้าเซตตลอดยายพี่ไผ่วันแรกที่เจอกันว่าเป็นใบ้ แต่สรุปแล้วคือทุกวันนี้พี่ไผ่ก็คือจะแต่งงานแล้วจะมีครอบครัวแล้ว รู้สึกแบบส่งลูกออกจากอกอะไรอย่างเงี้ยโอ้
คือฉันรู้สึกว่าพอวันแรกที่เรามาเจอกันจนถึงวันนี้เราก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆมีแบบทะเลาะกันบ้างรักกันบ้างก็คงเป็นเรื่องปกติ
ในการทำงานแหละด้วยความที่เราทุกคนอ่ะมีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คืออยากทำยูทูบที่ดีที่สุดให้คุณผู้ชมดูพี่การอ่ะโอเคพี่การก็เริ่มกับฉันมาตั้งแต่ day one
อ่ะอย่าพี่การแทบไม่มีอะไรต้องพูดเลยเพราะว่ามาถึงปุ๊บปักมากตั้งแต่วันแรก
พูดคุยตั้งแต่วันแรกที่ไปเล่นเซิร์ฟที่ไปลำบากลำบนที่ไปอะไรก็คือยายก้านยายก้านทั้งหมดปีนเขายายก้านทั้งหมดตอนนี้นางก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วก็ขอให้แบบชีวิตนางแบบมีความสุขแล้วก็เป็นไปได้ก็อยากให้รีบตามพี่ไผ่ไปนะจ๊ะ
พี่ทูมค่ะ
ยายทูมมันเป็นที่รักของฉันถึงแม้ว่าฉันจะไม่เคยเจอเธอแต่ว่าฉันก็สัมผัสได้ถึงความลำบากลำบน
งานทุกงานที่ฉันให้เธอแก้ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้ว่ามันจะลำบากฉันก็รู้ว่ามันจะลำบาก
แต่ให้คุณที่ชมนะทุมนะคุณเข้าใจฉันใช่ไหมโอเคตามนั้นจ้า ยายยงนางเป็นคนน่ารัก
ก็คือยายยงเนี่ยก็เป็นเด็กของเราเหมือนกันถึงแม้ว่าจะแบบ 4-5 เดือนมาอยู่ด้วยกัน
ด้วยภารกิจของนางนางต้องกลับไปก็อ่ะโอเคเข้าใจกันได้แต่จริงๆนางก็เป็นเด็กน่ารักคือเอาง่ายๆคือเราเหมือนเราคัดมาแล้วอะว่าแบบนางน่ารักกันทุกคนและที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณคนดูทุกๆคนด้วยนะคะที่แบบคอยดูคอยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พูดถึงแล้วก็กดได้เลยตอนนี้นะคะแล้วก็จริงๆหลังจากนี้ไปเราก็จะพยายามทำคอนเทนต์ดีๆเสิร์ฟทุกๆคนอีกนะคะก็ยังไงก็อย่าลืมสนับสนุนกันแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆรางวัลที่
เสนอชื่อของเราต่อให้ได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่นะคะแต่เราก็ดีใจมากๆที่ทุกคนได้เห็นคุณค่าของเรานะคะแล้วก็
ฝากด้วยนะคะกับ Lady Jackie ค่ะจุ๊บจุ๊บ
ท่านผู้มีเกียรติโปรดทราบสถานีต่อไปขอเชิญพบกับ
Lady Jackie ค่ะ